อ้าวลองกอง ว่ายเอาไปเก็บ สายบัวช่วยยายสิ
อืม หมาที่นี่ไม่ลงน้ำหรอกกลัวน้ำ
ไปนู่นเลย
อะไร
เอาไว้ช่วยเก็บสายบัวมะยาย
มันที่นี่มาเลี้ยงหมาไม่ค่อยได้รถพาตายหมด
อ่ะเอาเอามาให้ยายสิ จะอาบน้ำเหรอใช้ขันน่ะ
โอ้เหรอ อ่ะ
เก็บมาอุ้ย อ๋อเขาผูกเขาผูกเชือกไว้มันดึงไม่ได้
ผูกเชือกไว้ อืม ผูกเชือกไว้ดึงไม่ได้หรอก
ยายจ้างไว้เก็บสายบัวสิ ให้เป็นปลาทูวันละหัวก็พอ
เออเออแตกแตกแล้ว แตกแล้ว เออแตกแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เวรกรรม
แตกเลย
ไหน ลองกองทำบาปกับยายแล้ว มานี่สิมานี่
เนี่ยข้าวขันแตกไปแล้วเนี่ย
เอามาลองนี้
จะเอาจะเอาขึ้นไงผูกเชือกอยู่ไงดึงไม่ได้อ่ะ
อ่ะ ไป อุ้ย นี่กอง เอานะ
น้ำเก่งใช่ไหมนะ โหรู้ด้วยนะ
มีคู่เดียวนะกอง เอาขึ้นขึ้นโบกไปเลย
ค่ะ
ขึ้นฝั่งไปเลย บอกให้ยายจ้างไว้ช่วยเก็บสายบัวนะ
โอ้ รู้จักดี แขนยายแตกแล้วน่ากลัวจังเลย
<laughs> นั่นไงแขนยายน่ะ โถ
ข้าวขวดข้าวขวด
มาจองมาอีกรอบป่ะคราวนี้เอาขวดน้ำเนาะ เอาป่ะขวดน้ำนี่